คลิปนี้มาคุยเกี่ยวกับโปเกมอนที่เป็นคู่กัดกัน2คู่ งูพังพรกับตัวกินมดแล้วก็มด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับ ผมมีโปเกมอน2คู่นะครับ กล่าวก็คือ4ตัวนะ มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับ ก็เป็นคู่กัดจาก Gen 3 แล้วก็เป็นคู่กัดจาก Gen 5 นะครับ นั่นก็คือคู่ของแซงกูสฮาบูเนกแล้วก็คู่ของไอแอนกับคุยทาแรนนั่นเองครับผม ซึ่งไอ้2คู่นี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องเอามาอยู่คู่กันนะครับ เพราะว่าผมมองไป Gen 5 แล้วนะว่าถ้าจะทำไอ้ไอแอนกับคุยทาแรนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาไปคู่กับใครดีนะครับ ก็เลยเอามารวมกับไอแซงกูสกับฮาบูเน็กที่ก็มีแค่คู่ของพวกมันคู่เดียวใน Gen 3 ซะด้วยเลยกันละกันครับผมคลิปนี้ก็จะมีเป็นโปเกมอน4ตัวนะ ถ้าใครแบบติดตามมาระยะหนึ่งแล้วน่าจะพอรู้นะครับว่าเวลาผมทำ Pokedex เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะให้มีโปเกมอน3ตัวขึ้นไปนั่นเองครับครั้นจะทำเป็นแค่แซงกูสกับฮาบูเน็กเฉยๆเลยอะไรพวกนี้มันก็อาจจะออกดูเหงาหงอยไปสักนิดนึงนะครับก็เลยรวมเป็น2คู่อย่างที่ว่าไปนะซึ่งแซงกูสผมขอพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อมันนิดนึงกันละกันนะครับโดยโปเกมอนตัวนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วมันเป็นโปเกมอนที่สำหรับผมนะผมมองข้ามแบบข้ามเลยอะแต่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบติดตามโปเกมอนนะครับถ้าใครติดตามโปเกมอนจะต้องรู้จักช่อง Overboost แล้วก็รู้จักช่อง Penguin Hut เป็นแน่แท้ซึ่งผมก็ติดตาม2ช่องนั้นนะครับแล้วพี่ Penguin Hut เนี่ยเขาก็มักจะพูดถึงแซงกูสซึ่งเป็นโปเกมอนตัวโปรดของเขานะครับแล้วก็เขาเคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการฟักไข่แซงกูส shiny อะไรของเขาพวกนี้ด้วยมันก็เลยจะเป็นโปเกมอนที่พอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมจะนึกเป็นภาพจำเลยว่าแซงกูสเท่ากับ Penguin Hut อะไรแบบนี้นะครับถือว่าเป็นโปเกมอนตัวโปรดของเขาอะไรอย่างนี้ไปซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมใช้คำว่าแอดวินทำได้ดีมากนะครับคือการที่แบบว่าให้คนที่ติดตามเขาเห็นโปเกมอนตัวหนึ่งแล้วก็นึกถึงตัวเขาได้เลยอะไรแบบนี้นะครับผมก็เกริ่นกันด้วยประการฉะนี้กับความรู้สึกที่ผมมีกับแซงกูสไปส่วนตัวที่เหลือเนี่ยมันก็จะมีภาพจำในอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เล่นเกมไปแล้วก็ได้ไปเจอพวกมันพวกมันมี story แบบนี้ถ้าเอาไปเล่นในการต่อสู้ออนไลน์น่าจะมีการเซตนู่นเซตนี่แบบนั้นอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมี story แตกต่างกันออกไปนะไม่ได้ทำให้เรานึกถึงแอดมินของเพจโปเกมอนตัวไหนอะไรยังไงเท่ากับของแซงกูสนั่นเองครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงโปรไฟล์ของพวกมันทั้ง2คู่นะครับว่าในฐานะที่เป็นโปเกมอนที่มีความเป็นศัตรูทางธรรมชาติซึ่งกันและกันมันจะมีข้อมูลอะไรยังไงบ้างซึ่ง story ความบาดหมางของพวกมันก็จะอยู่ในโปรไฟล์ของพวกมันที่จะเล่ากันในคนละมุมตามแต่ละโปรไฟล์ของแต่ละตัวนะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับผมก่อนอื่นต้องพูดถึงแซงกูสกันก่อนเลยครับแซงกูสเป็นโปเกมอนแมวพังพรธาตุ normal ครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยเราเห็นว่าเป็นโปเกมอนแมวพังพรนะครับก็ดูมีความเอา2อย่างมาผสมกันนะซึ่งมีความเป็นแมวประมาณนึงด้วยนะครับแล้วการที่มันเป็นพังพรนี่แหละก็จะเป็นเหตุผลหรือเป็นคำตอบได้เลยว่าทำไมมันถึงมีความบาดหมางกับโปเกมอนงูอย่างฮาบูเน็กนั่นเองครับซึ่งแซงกูสเนี่ยจะเป็นโปเกมอนที่มีลักษณะเป็นสัตว์ป่ายืน2ขานะครับแล้วก็จะมีขนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสีขาวนอกจากนั้นแล้วก็จะมีขนสีแดงแซมออกมาตามร่างกายของมันแต่ละจุดอีกทีนึงซึ่งจุดที่น่าสังเกตแล้วก็เป็นจุดที่อันตรายที่สุดของแซงกูสเลยนั่นก็คือส่วนเล็บของมันนั่นเองครับ ทุกคนเห็นว่าที่มือของมันทั้งสองข้างมีเล็บยื่นออกมาเนาะที่จริงแล้วเนี่ยแซงกูสมันสามารถยืดหดเล็บอันนี้เพื่อใช้ประยุกต์ในการต่อสู้ในการเคลื่อนไหวต่างๆนานาของมันได้ซึ่งเล็บนี้ของแซงกูสเราบอกเลยว่าเป็นอาวุธร้ายของมันที่สามารถเล่นงานโปเกมอนต่างๆนานามานักต่อนักแล้วครับเนื่องจากว่าเล็บเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นอุปกรณ์หากินของมันเนี่ยมันก็ต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีครับผมต้องทำให้มีความแหลมคมตลอดเวลาเพื่อมั่นใจว่าเวลาที่มันไปเฉือนร่างศัตรูนั้นศัตรูจะโดนการโจมตีของมันจนนอนแน่นิ่งไปได้นั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับก็จะมีความบาดหมางกับโปเกมอนที่มีชื่อว่าฮาบูเน็กซึ่งเป็นโปเกมอนงูโดยที่ว่าของไอ้2สายพันธุ์นี้นะครับเวลาที่มันจะตีกันเนี่ยก็จะมีแบบว่าตีกัน1ต่อ1ก็มีนะครับหรือฝูงต่อ1ก็มีหรือจะเป็น1ต่อฝูงก็มีครับผมหมายความว่าตามแต่ละสถานการณ์ก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะครับก็เลยจะมี story ที่ว่าบางครั้งแซงกูสแพ้บางครั้งแซงกูสชนะอะไรพวกนี้ไปซึ่งตัวของมันนะครับเวลาที่ต่อสู้กับศัตรูอันนี้ไม่นับแบบของแค่ฮาบูเน็กนะเวลาที่มันต่อสู้จริงจังนะครับตัวของแซงกูสมันจะแบบมีการ boost ความโกรธขึ้นมาเพื่อให้ความโกรธนั้นทำให้มันเคลื่อนที่ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกล่าวคือมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นจากอารมณ์พุ่งพล่านที่ต้องการต่อสู้ของมันนั่นเองครับเวลาที่มันเคลื่อนที่ในการต่อสู้บางครั้งมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่2ขานะมันเคลื่อนที่ด้วยการวิ่ง4ขาครับผมก็คือที่จริงมือของมันเนี่ยเรียกว่าเป็นขาหน้าก็ได้เหมือนกันตัวของมันก็จะสามารถเคลื่อนที่ฟับฟับฟึบฟับไปมาด้วยความเร็วประมาณหนึ่งถ้าศัตรูไม่ได้เร็วอะไรมากแซงกูสก็ยังสามารถใช้ความเร็วในการต่อสู้ได้อย่างดีครับซึ่งในการต่อสู้มันค่อนข้างจะมีความกล้าหาญสูงนะครับยืนหยัดต่อสู้ด้วยการใช้กรงเล็บอันแหลมคมจนกว่าจะกำจัดศัตรูทิ้งไปได้ซึ่งตัวของแซงกูสก็จะมีมุมมืดอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นโปเกมอนที่หิวกระหายชัยชนะเวลาที่มันต่อสู้มันจะมีอารมณ์ที่แบบว่าอยากจะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบางครั้งที่พวกมันมาเป็นฝูงแล้วมันใช้ฝูงของมันในการเล่นงานโปเกมอนตัวอื่นจนหมอบราบไปนั่นนะครับมันก็ไม่รู้สึกว่าผิดไงมันรู้สึกว่าเพื่อชัยชนะแล้วจะรุมศัตรูกูก็ทำได้อะไรประมาณนั้นนะเนาะทีนี้พูดถึงสิ่งที่เป็นด้านบวกของแซงกูสบ้างนะครับแซงกูสจะมีมุมรักสงบอยู่อย่างหนึ่งก็คือการที่ว่ามันชอบฟังเสียงธรรมชาติครับเวลาที่ไม่ต้องไปต่อสู้กับโปเกมอนตัวไหนอยู่นิ่งๆเฉยๆเงียบๆมันก็ชอบฟังเสียงพวกแบบใบไม้ปลิวหรือกระทั่งว่าถ้ามันอยู่ใกล้ๆบริเวณแม่น้ำมันก็จะฟังเสียงการไหลของแม่น้ำไปเรื่อยๆของมันครับซึ่งถือว่าเป็นการขัดเกลาจิตของมันให้มีความสงบนิ่งเพื่อความสงบนิ่งนี้จะได้เอาไปประยุกต์ให้กลายเป็นความสุขุมเวลาที่มันจะต่อสู้จริงๆจังๆได้นั่นเองครับและถ้าเกิดว่าเรามาดู status ของแซงกูสนะครับมันก็เป็นสายโจมตีกายภาพที่มี speed กับพลังโจมตีกายภาพที่สูงไปเลยนะโดยที่ speed ของมันเนี่ยเสียดายนิดนึงว่าไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ90เนี่ยถือว่าเร็วประมาณนึงสำหรับผมที่มักจะนึกว่า speed ที่มันควรจะเร็วจริงๆมันคือ100แซงกูสก็ยังมีการขาดไปนิดนึงครับผมแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับยังพอมีโอกาสออกท่าได้ก่อนศัตรูแต่ทีนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คือค่า Attack ที่ผมใช้คำว่าสูงพอประมาณนะครับและทีนี้เนี่ยตัวของแซงกูสรู้สึกว่ามันจะมี ability ที่ว่าถ้ามันติดพิษพลังโจมตีกายภาพของมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเอาไปต่อสู้จริงๆจังๆผมเคยเห็นแอดควินเข้าไปต่อสู้แล้วถือว่า มันเป็นโปเกมอนที่ต่อสู้ได้ดีนะครับแต่ว่าต้อง combo ดีๆนะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มี status เบื้องต้นสูงขนาดนั้นอยู่แล้วครับผมถ้าการ combo ติดปุ๊บก็จะทำให้มันได้เปรียบศัตรูได้แต่ถ้า combo ไม่ติดแล้วก็เจอศัตรูที่มันเก่งเกินไปหรือแพ้ทางจริงๆแซงกูสก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะฮะทีนี้ตัวต่อมาเลยนะครับผมคู่ปรับของเจ้าแซงกูสนั่นก็คือเจ้าฮาบูเนคครับฮาบูเนคเป็นโปเกมอนงูเขี้ยวยาวธาตุพิษนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมจะเป็นงูที่มีเขี้ยวยาวสมชื่อชนิดโปเกมอนมันนะแล้วก็จะมีแววตาที่น่ากลัวมากราวกับว่ามันอาฆาตศัตรูทุกตัวที่ได้มาเผชิญหน้ากับมันเลยครับสิ่งที่น่ากลัวของมันก็คือเขี้ยวที่มีพิษพร้อมจะกัดศัตรูแล้วให้ศัตรูทรมานตายไปด้วยพิษได้แต่ทีนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันนั่นก็คือส่วนมีดที่อยู่ที่หางของมันนั่นแหละครับหรือเราจะเรียกว่าเป็นหางดาบของฮาบูเนกนะครับมันก็สามารถใช้โจมตีศัตรูในทางที่ว่าโจมตีศัตรูแล้วตัดร่างของศัตรูทำให้ศัตรูโดนแผลบาดอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันโดยที่อาวุธอันนี้ถือว่ามีความจำเป็นต่อฮาบูเนกเป็นอย่างมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าตัวของมันเนี่ยให้ความสำคัญขนาดที่ว่าเวลาที่มันไปเจอหินที่ไหนก็ตามมันมักจะเอาหางเนี่ยไปลับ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 กับหินเพื่อให้ดาบของมันนั้นมีความคมกริบอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับคือด้วยการฉกด้วยเขี้ยวของมันก็น่ากลัวแล้วนะครับพิษของมันนี่คือรุนแรงใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นมันยังใช้หางของมันโจมตีได้เรียกว่ามีประโยชน์ในส่วนของการโจมตีทั้งหัวแล้วก็หางเลยนั่นเองครับตัวของมันก็มีตำนานเล่าขานว่าต่อสู้กับแซงกูสมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับหมายถึงโปเกมอน2สายพันธุ์นี้เนาะมีการต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาซึ่งตัวของมันนี้ก็เวลาต่อสู้กับแซงกูสมักจะเข้าไปรัดตัวแซงกูสอย่างรุนแรงแต่ด้วยความที่ว่าแซงกูสมันก็ไม่ใช่แบบว่าอ่อนๆนะครับมันก็สามารถที่จะสลัดร่างของฮาบูเน็กหลุดไปแล้วก็สามารถโจมตีสวนกลับอะไรพวกนี้ได้ซึ่งการต่อสู้ของไอ้2ตัวเนี่ยนะครับเวลาที่มันต่อสู้กันตามที่ผมบอกของแซงกูสไปเมื่อกี้ว่าไม่ว่ามันจะต่อสู้กันด้วยรูปแบบไหนก็ตามส่วนใหญ่ก็คือค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้หลายแบบที่จะออกมาครับผมอีกฝ่ายนึงอาจจะแพ้อีกฝ่ายนึงอาจจะชนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้หมดเลยซึ่งถ้าเอาความเป็น lore story มาคุยผมก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เป็นปลายเปิดดีนะเหมือนกับว่าให้เราคิดเองว่าในโลกโปเกมอนคือฮาบูเน็กอาจจะชนะก็ได้แซงกูสอาจจะชนะก็ได้ไม่ได้มีศึกตายตัวระหว่าง2ตัวนี้ว่าเป็นแบบสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์และใครชนะขาดอะไรเงี้ยไม่มีครับแล้วแต่ว่าใครจะเชียร์ตัวไหนอยากให้ตัวไหนชนะก็คิดเข้าข้างตัวเองไปได้เลยว่าฮาบูเน็กมันสามารถเอาชนะได้ด้วยรูปแบบนี้อย่างนี้นะครับผมโดยฐานะพื้นฐานการใช้ชีวิตทั่วไปของฮาบูเน็กที่ไม่ต้องไปตีกับแซงกูสอย่างนี้มันก็เป็นโปเกมอนที่มักจะซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ครับผมซึ่งเป็นพุ่มไม้หนาๆใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็ค่อนข้างจะเนียนไปกับพุ่มไม้ได้เป็นอย่างดีครับเวลาที่มันเจอเหยื่อของมันมันก็จะพุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่อโดยที่ถ้ามันต้องการทำให้เหยื่อนั้นกลายเป็นอาหารของมันมันจะกัดแต่ถ้ามันต้องการสังหารเหยื่อตัวนั้นมันจะใช้ดาบที่อยู่ที่หางของมันในการโจมตีครับซึ่งตัวของมันนะครับผมสามารถกระโจนได้ไกลแล้วก็เร็วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหยื่อที่มันหมายตาก็มักจะไม่ค่อยรอดจากไอ้ฮาบูเน็กไปสักเท่าไหร่ครับผมโดยบางครั้งฮาบูเน็กมันก็ต้องการที่จะเล่นงานโปเกมอนที่ตัวใหญ่กว่ามันอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็รวมฝูงกันมาเพื่อที่จะแบบดักรอและทั้งฝูงของพวกมันก็อาจจะเข้าเล่นงานโปเกมอนตัวใหญ่ที่มันหมายตาเอาไว้ส่วนใหญ่ก็คือแบบอาจจะเป็นโปเกมอนตัวใหญ่ที่ ไปทำร้ายเพื่อนพ้องของฮาบุเนกแล้วพวกมันต้องการแก้แค้นแน่นอนว่าตัวเดียวเอาไม่อยู่ก็ต้องเอาหลายๆตัวมารุมสกรรมโปเกมอนตัวใหญ่ๆเหล่านั้นนะครับซึ่งตามข้อมูลที่ผมดูเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็นโปเกมอนตัวไหนแต่ก็อาจจะเป็นโปเกมอนแบบอาจจะเป็นแนวหมีอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ดู status ของฮาบุเนกกันนะครับผมฮาบุเนกก็สมแล้วนะที่เป็นโปเกมอนที่เป็นคู่กัดของแซงกูสมาอย่างยาวนาน base stat รวมเท่ากันเป๊ะเลยครับผมเท่ากันเป๊ะคือแบบ4 5 8 เท่ากันเลยนั่นเองนะโดยที่ตัวของฮาบุเนกเนี่ยถ้ามองในมุมของเสน่ห์การต่อสู้ผมว่าแซงกูสเอาไปเล่นจริงได้มากกว่าครับเพราะอย่างน้อยมันมี speed กับค่าพลังโจมตีที่ชัดเจนแต่ฮาบุเนกเนี่ยมันดันไปสูงที่ค่า special attack แล้วก็ค่า attack อย่างจริงจังนะครับผมและค่าอื่นๆมันน้อยไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้าเอาไปต่อสู้ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะได้โจมตีก่อนนอกจากนั้นแล้วถ้ามันโดนโจมตีก่อนขึ้นมาปุ๊บมันก็อาจจะไม่รอดชีวิตก็ได้เพราะว่า defense ของมันแล้วก็ค่า HP ของมันนี่คือต่ำเตี้ยเรียดินซะเหลือเกินนะครับน่าเป็นห่วงจริงๆนะนี่ก็ให้เข้าใจว่ามันมีความน่ากลัวในเชิงของโปรไฟล์ที่ว่าเป็นโปเกมอนงูที่สามารถขย่ำเหยื่อได้ด้วยการอยู่เป็นฝูงมีเขี้ยวพิษที่รุนแรงอะไรก็จำภาพนั้นไว้น่าจะดีกว่าครับเพราะผมเองก็ไม่ค่อยเห็นมันมีการปรากฏตัวขึ้นมาในการต่อสู้ทางการขนาดนั้นซะด้วยเนาะทีนี้มาพูดถึงอีกคู่หนึ่งครับผมเป็นตัวกินมดกับเป็นมดเลยนั่นเองครับนั่นก็คือเจ้าไอแอนกับคุยทาแรนนั่นเองครับมาพูดถึงคุยทาแรนก่อนนะครับผมตาม Pokedex คุยทาแรนจะเป็นโปเกมอนหมายเลขที่ขึ้นมาก่อนครับผมและหมายเลขต่อไปก็จะเป็นไอแอนนั่นเองครับโดยที่คุยทาแรนเป็นโปเกมอนตัวกินมดธาตุไฟครับน่าสนใจเนาะเป็นตัวกินมดแล้วก็มีความเป็นธาตุไฟด้วยถามว่าในเชิงของการเป็นศัตรูทางธรรมชาติกับไอแอนทำไมคุยทาแรนต้องเป็นโปเกมอนธาตุไฟเป็นเพราะว่าตัวของไอแอนมันเป็นแมลงที่มีคุณสมบัติเป็นเหล็กนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าในโลกโปเกมอนธาตุเหล็กก็จะแพ้ธาตุไฟคุยทาแรนเนี่ยมันก็เลยต้องมีธาตุไฟไว้เล่นงานโปเกมอนศัตรูทางธรรมชาติของมันซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคชะตาละกันโปเกมอนธาตุไฟก็เกิดมาเพื่อล่าโปเกมอนธาตุเหล็กอะไรแบบนี้โดยที่ว่าไฟของคุยทาแรนถ้าเอาไปต่อสู้กับไอแอนไอแอนน่าจะลำบากนะเพราะว่ามันเป็นแมลงแล้วก็เป็นเหล็กครับผมแพ้ไฟคูณ4เลยทีเดียวซึ่งตัวของคุยทาแรนเนี่ยเป็นโปเกมอนที่เราจะเห็นว่ามันมีปากของมันที่ค่อนข้างจูนะครับซึ่งปากของมันที่จู่ๆเนี่ยนะครับจะเหมือนกับว่ามีลมหายใจออกมาเป็นลักษณะของแส้ไฟซึ่งอันนี้จะเรียกว่าเป็นลิ้นไฟของคุยทาแรนก็ได้โดยที่มันใช้สิ่งนี้ในการที่จะฟาดโจมตีใส่ศัตรูศัตรูที่โดนเข้าไปก็จะเหมือนกับโดนแส้ฟาดเข้าไปดังพัวพัวพัวนอกจากนั้นแล้วนะครับผมมันยังมีคุณสมบัติของความร้อนโดนเข้าไปก็คือเจ็บ2เด้งเลยนั่นเองครับซึ่งไฟของมันนี้นะครับนอกจากจะเอาไว้ใช้พ่นเล่นงานพวกโปเกมอนตัวอื่นแล้วก็เอาไว้ใช้กับไอแอนโดยตรงได้เลยนะเพราะว่าไฟของมันเนี่ยเกิดมาเพื่อละลายไอแอนและทีนี้เวลาที่คุยทาแรนเจอไอแอนปุ๊บมันก็จะต่อสู้จนกว่าจะชนะได้พอชนะได้เสร็จปุ๊บไอแอนหมดสภาพไปแล้วมันก็จะใช้เปลวไฟละลายร่างของไอแอนไปและหลังจากนั้นก็จะค่อยๆกินไปนั่นเองครับอันนี้เขาใช้คำว่ากินเลยนะครับชัดเจนว่าเหมือนคุยทาแรนจะเป็นต่อนะในความสัมพันธ์ของการเป็นคู่ปรับกันในเชิงนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับคุยทาแรนมันยังมีความสามารถในการใช้มืออะไรพวกนี้ในการข่วนในการต่อยโจมตีศัตรูก็ได้ซึ่งร่างกายของมันเนี่ยก็จะมีความร้อนที่ค่อนข้างเสถียรนะครับแต่ทีนี้ความร้อนของมันอาจจะเกิดความไม่สมดุลได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เป็นส่วนหางที่มีลักษณะเป็นท่อของมันนั้นนั่นเองครับซึ่งไอ้ส่วนหางที่เป็นท่อของคุยทาแรนอันเนี้ยมันจะทำหน้าที่ในการรวบรวมความร้อนในบรรยากาศรอบข้าง เข้ามาไว้ที่ท่อนั้น หลังจากนั้นมันจะสูบเข้าไปแล้วก็เสริมความร้อนให้กับร่างกาย ร่างกายของมันก็จะรักษาความร้อนไว้ได้ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหางของมันอันนี้นะครับหรือกระทั่งว่ามีอะไรไปอุดหางของมัน แล้วมันไม่สามารถเอาออกได้ปุ๊บคุยทาแรนจะเกิดอาการแบบเวียนหัวเหมือนกับว่าหายใจติดขัดอะไรประมาณนั้นเลยครับทีนี้ถ้าดู status ของคุยทาแรนนะครับมันก็จะมีค่า Special Attack สูงสุดเลย และรองลงมาก็จะเป็นค่า Attack นั่นเองนะส่วนค่าอื่นคืออันเนี้ยเลขจะคล้ายๆกับของฮาบูเน็กยังไงก็ไม่รู้นะครับคือแบบว่าสูงในเรื่องของพลังโจมตี 2 ด้าน แต่ค่าอื่นมันน้อยอ่ะและการที่มันเป็นธาตุไฟอย่างนี้มันก็แพ้ธาตุน้ำธาตุดินและก็ธาตุหินใช่ไหมถ้าโดนการโจมตีแพ้ทางเข้าไปคุยทาแรนไม่รู้จะเอาอะไรไปรอดนะครับผมแต่ว่าในทางกลับกันถ้ามีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งทำให้มันสามารถโจมตีศัตรูได้ก่อนมันก็มีโอกาสได้เปรียบเพราะว่าค่าพลังโจมตี 2 ด้านของมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรแต่อย่างใดนะแต่ดูในแง่ของการนิยมนำตัวไปเล่นแล้วเนี่ยคุยทาแรนจะไม่ค่อยถูกเอาไปเล่นเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าไอแอนมากกว่าเนาะมาพูดข้อมูลของไอแอนกันดีกว่าครับไอแอนเนี่ยเป็นโปเกมอนมดเหล็กธาตุแมลงแล้วก็ธาตุเหล็กนั่นเองครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมสมชื่อของมันเลยนะธาตุแมลงกับธาตุเหล็กเป็นโปเกมอนชนิดมดเหล็กอย่างนี้มันก็มีรูปร่างลักษณะเป็นมดที่มีเกราะเหล็กหุ้มตามตัวของมันเลยครับซึ่งตัวของมันนะครับผมจะมีความแข็งของร่างกายที่สูงมากกล่าวคือมีพลังป้องกันการโจมตีแบบรุนแรงอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างสบายประมาณว่าหินตกใส่มันอย่างนี้มันก็จะไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่แบบชิลๆแบบนี้เลยครับโดยที่ตัวของมันก็เป็นโปเกมอนที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและสิ่งที่น่ากลัวก็คือส่วนกรามของมันที่เอาไว้โจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งว่ากันว่าความรุนแรงของกรามไอแอนนะครับสามารถบดขยี้หินก้อนใหญ่ๆได้ในพริบตาเลยนั่นเองครับแต่ร่างกายของมันจะมีจุดอ่อนใหญ่หลวงก็คือพลังไฟนั่นเองครับคือมันแบบอ่อนแอต่อความร้อนมากๆเลยนะแต่ทีนี้ความร้อนที่มันแพ้ทางจริงๆจังๆก็คือเป็นความร้อนที่เกิดขึ้นจากของคุยทาแรนนั่นเองครับซึ่งคุยทาแรนเนี่ยมันเหมือนก็จะมีลักษณะการโจมตีเป็นไฟที่สร้างความเสียหายให้ไอแอนได้เป็นพิเศษนะครับและอย่างที่บอกใน story ของคุยทาแรนไปว่ามันสามารถใช้ไฟละลายเกราะละลายกระดูกของไอแอนเพื่อกินเป็นอาหารได้เลยทีเดียวเชียวซึ่งค่อนข้างชัดเจนแหละว่าตัวไอแอนเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบในแง่ของความสัมพันธ์นี้นะครับที่เป็นคู่ปรับกันคุยทาแรนจะดูเหมือนเป็นต่อก็จริงแต่ก็ต้องบอกว่ามีข้อมูลที่ยืนยันได้ว่าไอแอนเนี่ยเคยเจอคุยทาแรนเข้ามาจะเล่นงานมันแล้วตัวไอแอนสามารถที่จะแบบพลิกสถานการณ์ได้นะครับใช้ส่วนกรามที่บอกว่าบดขยี้หินได้นี่แหละนะครับโจมตีสวนกลับใส่คุยทาแรนไปมันก็สามารถทำให้คุยทาแรนนั้นม่องเท่งไปได้เหมือนกันครับแต่ตัวของไอแอนเวลาที่มันกำจัดคุยทาแรนมันกำจัดเพื่อที่จะปกป้องตัวเองไม่ได้กำจัดเพื่อที่จะเอาไปกินเป็นอาหารแต่อย่างใดนะครับผมซึ่งตัวของมันเวลาที่อาศัยอยู่ในโลกโปเกมอนนะก็เดินอยู่บนพื้นดินได้ตามปกตินะครับแต่ว่ามันก็จะมีรังของมันซึ่งรังของมันมันก็จะอยู่รวมกันเป็นฝูงนะแล้วคุยทาแรนเนี่ยเวลาที่มันจะจับไอแอนกินหรือจะมาหาเรื่องไอแอนส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยบุกมาถึงรังครับเพราะว่ารู้ว่าศักยภาพของไอโปเกมอนตัวเนี้ยถ้ามันรุมโจมตีเป็นฝูงคุยทาแรนก็เอาไม่ค่อยอยู่ครับผม ซึ่งคุยทาแรนเองเนี่ยก็ไม่ค่อยมี story ที่มันรวมกันเป็นหมู่ด้วย เพื่อที่จะมาโจมตีไอแอนขนาดนั้นด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอแอนที่มักจะเสียท่าให้กับคุยทาแรนก็คือจะเป็นไอแอนที่ออกไปเดินเดี่ยวๆนั่นเองครับซึ่งรังของมันนี้นะครับก็จะมีการวางไข่อะไรพวกนี้เพื่อให้กำเนิดพวกพ้องกัน เพื่อที่จะปกป้องดูแลกัน โดยที่ว่าพวกไอแอนก็จะมีความน่าระแวงอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือระวังพวกแบบโปเกมอนงูที่มักจะขโมยไข่ของไอแอนกินครับเพราะมันเป็นโปเกมอนมดที่มีลักษณะเป็นเหล็กกล้าอย่างนี้ ไข่ของมันก็จะมีขนาดประมาณหนึ่งที่พวกโปเกมอนงูเอาไปกินแล้วก็อิ่มสบายพุงได้เลยนั่นเองครับแล้วถ้าเราดู status ของเจ้าไอแอนนะครับผมไอแอนเนี่ยโอ้โหผมใช้คำว่า status สวยงามนะครับแล้วก็ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งว่าสมเป็นโปเกมอนคู่ปรับกันเพราะว่าค่า base stat รวมกันเท่ากันเป๊ะเลยอยู่ที่ 484 แต่ของ ไอแอนดูแล้วจะมีประโยชน์กว่าตรงที่ว่าค่า Special Attack มันไม่ได้ใช้มันก็เอาไป boost ในส่วนของค่าป้องกัน ค่าโจมตีกายภาพค่า speed อย่างเงี้ยที่ดีมากๆครับซึ่ง speed 109 อย่างนี้สบายพุงเลยนะครับผมถ้าไปต่อสู้กับคุยทาแรนอย่างนี้ก็ได้โจมตีก่อนชัวร์ๆนั่นเองอะเนาะแต่สิ่งที่น่ากลัวเลยก็คือค่า Special Defense ที่น้อยเสียเหลือเกินนะครับผมน้อยขนาดนี้นะแค่โดนการโจมตีแบบไฟเบาๆอย่างเงี้ยผมว่าก็มีโอกาสม่องเท่งแล้วล่ะครับผมว่านะตัว ไอแอน ถ้าไปอยู่ในทีมฝนอย่างเงี้ยผมว่าจะปลอดภัยกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเอาฝนมาช่วยลดความรุนแรงของธาตุไฟได้ ไอแอน ก็อาจจะมีโอกาสรอดนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนคู่ปรับ2คู่แซงกูสปะทะฮาบุเนกแล้วก็คุยทาแรนปะทะไอแอนนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นยังไงกับคู่ไหนคิดเห็นยังไงกับตัวไหนเรื่อง story การต่อสู้ของพวกมันท่านผู้ชมมีข้อมูลอยากจะพูดคุยอยากจะเสริมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะส่วนตัวเนี่ยผมชอบของคุยทาแรนกับไอแอนนะเรื่อง story ที่ว่าโอ้โหมันเป็นเหยื่อกันซึ่งหน้าเลยอย่างนี้แล้วคุยทาแรนก็กินไอแอนแบบโจ่งแจ้งนะครับตามโปรไฟล์เลยแต่ไอแอนมันก็ไม่ใช่โปเกมอนที่ยอมจำนนชอบตรงที่ว่ามี story การสวนกลับแล้วก็สามารถจัดการกับคุยทาแรนได้เหมือนกันนะจ้าตัวเธออะไรแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาพูดคุยให้ฟังกันบ้างสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ